สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนใน Pupil Book นะคะต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ นักเรียนให้นักเรียนเตรียมหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ นักเรียนไปดูที่หน้า 9 นะคะ เปิดหนังสือไปที่หน้า 9 นะคะ จะเห็นเป็นเรื่องราวการ์ตูนนะคะ มีอยู่ 3 ตัวละครด้วยกันนะคะใน หนังสือเล่มนี้นะคะ ผู้หญิงคนที่ใส่เสื้อสีม่วงเนี่ยชื่อว่ารูบี้นะคะ ผู้ชายนะคะชื่อว่าแจ็คนะคะ เด็กผู้หญิงที่อยู่ข้างในเนี่ยจะชื่อว่าโซเฟียนะคะ คนนี้ชื่อว่าโซเฟียนะคะ ไปดูเรื่องราวการ์ตูนที่เขาให้เราเรียนกันเลยค่ะ ข้อ 13 ใหญ่นะคะ Read and Listen นะคะ ตามในคลิปนะคะจะมีเสียงนะคะ แต่ว่าใน PowerPoint ของเราเนี่ยนะคะ คุณครูจะเป็นคนอ่านแล้วก็จะแปลให้ฟังนะคะนักเรียนนะ แจ็คนะคะรับโทรศัพท์จากรูบี้นะคะรูบี้ก็พูดว่า Hi Jack come to the den I have got a surprise for you นะคะเขาบอกสวัสดีแจ็คนะคะ มาที่ บ้าน จริงๆมันเขาเรียกว่าแหล่งกบดานก็ได้นะคะ จะแปลว่าถ้ำสัตว์ก็ได้นะคะคำว่า den นะคะ Come to the den แปลว่ามาที่บ้านฉันสิบ้านหลังเล็กนะคะที่ว่า ต่างประเทศนะคะจะมีบ้านต้นไม้นะคะสำหรับเด็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านเล็กๆที่แยกออกมาจากตัวบ้านหลังใหญ่นะคะ I have got a surprise for you นะคะ ฉันมีอะไรจะทำให้เธอประหลาดใจด้วยแหละนะคะ เมื่อแจ็คได้ยินดังนั้นก็บอกว่าโอเคนะคะ ไปดูภาพที่2ค่ะ แจ็คมาถึงนะคะ ก็เคาะประตูและพูดว่า Hi Ruby what a surprise นะสวัสดีรูบี้นะคะ อะไรเหรอที่จะทำให้ฉันประหลาดใจอะ รูบี้ก็เลยบอกแจ็คว่า come in เข้ามาข้างใน and see แล้วก็มาดูเอานะคะ ไปดูภาพที่ 3 เลยค่ะ Sophia when did you get here หมายความว่ายังไงคะโซเฟีย คุณมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ อันนี้ตัวเซอร์ไพรส์ที่จะให้แจ็คเห็นนั่นเองก็คือโซเฟียนั่นเองค่ะ โซเฟียก็เลยตอบแจ็คไปว่า Hi Jack สวัสดีแจ็ค I arrived on Saturday ก็คือมาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่ลูกวันเสาร์นั่นเองนะคะ ไปดูกันต่อเลยค่ะ ยังอยู่ที่หน้าที่ 9 นะคะ ตอบ picture 4 ค่ะ I want to enter a computer game competition here นะคะ คือโซเฟียบอกว่าฉันต้องการที่จะเข้าเกมการแข่งขันเกมคอมพิวเตอร์นะคะ ในเนี้ยนะคะก็คือในแท็บเล็ตนี่แหละนะคะ ลูบี้ก็เสริมไปว่า her game is called the Lost City of Imocrew นะคะ เกมของเธอนะคะมีชื่อว่า The Lost City of Imocrew ก็คือ Imocrew เมืองที่หายไปนั่นเองนะคะไปดูภาพที่ 5 นะคะ โซเฟียก็เลยอธิบายให้เพื่อนฟังว่า the game isn't finished นะคะ เกมนี้ยังไม่จบนะ Can you help me with it นะคะ แล้วก็เลยถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆเนี่ยจะช่วยฉันไหมนะคะ แจ็คได้ยินดังนั้นก็บอกว่า of course นะคะ แปลว่าอะไร แน่นอน นั่นแสดงว่าแจ็คกับลูบี้นะคะ จะช่วยโซเฟียนั่นเองนะคะไปดูภาพที่ 6 นะคะ The game is on island นะคะ เกมนี้นะอยู่บนเกาะเกาะหนึ่งนะคะ You go there and then นะคะ ตัวนี้นะ ถ้าเราฟังเสียงนะคะ จะมีเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าลงมานะคะ เกมนี้นะคะอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่ง คุณจะต้อง go there ไปที่นั่น แล้วก็นะคะ ก็มีเสียงฟ้าร้องขึ้นมานะคะ ไปดูกันต่อเลยค่ะ ภาพที่ 7 นะคะ เมื่อได้ยินเสียงฟ้าร้องนะคะแจ็คก็เลยมองไปออกไปนอกหน้าต่าง Did you hear that thunder? ได้ยินเสียงฟ้าผ่านั่นไหมนะคะแล้วลูบี้ก็เปิดบอกว่า It's a storm นะคะ มันคือพายุนะคะ Let's go back to the house นะคะ เรากลับเข้าไปในบ้านกันเถอะนะคะ ก็คือบ้านหลังเล็กตัวนี้อย่างที่อธิบายให้ฟังนะคะจะเป็นแยกออกมาจากตัวบ้านหลังใหญ่นั่นเองนะคะ ไปดูภาพที่ 8 ค่ะ เมื่อเด็กๆเปิดประตูออกมานะคะ Oh dear, there's a lot of lightning นะคะ หมายความว่ายังไงโอ้เพื่อนเนี่ยมีฟ้าผ่ามากเลย หมายความว่าฟ้าผ่าเยอะแยะมากเลยนะคะ แล้วโซเฟียก็เลยเสนอขึ้นไปว่า Let's stay here ก็คือเราพักอยู่ที่นี่กันเถอะนะคะ เมื่อเด็กๆเข้าไปในบ้านนะคะ ในภาพที่ 9 นะคะ ก็เกิดปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์หนึ่งนะคะ เหมือนมีให้เด็กๆเนี่ยไปที่ใดสักที่หนึ่งนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปติดตามนะคะในบทต่อไปนั่นเองนะคะ นักเรียนไปดูหน้าที่ 11 ค่ะ หน้าที่ 11 นะคะ เป็นข้อความนะคะ เป็น passage 1 นะคะ เกี่ยวกับ The Sonoran Desert by Joe นะคะ ก็คือทะเลทราย Sonoran นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลย แล้วก็ฝึกแปลไปพร้อมๆกันกับคุณครูเลยนะคะ Last spring นะคะ ฤดูใบไม้ผลิที่ผ่านมานะคะ Our class went to the Sonoran Desert in Mexico นะคะเพื่อนเราในห้องนะคะ พวกเราในห้องเนี่ยนะคะ ก็ได้ไปที่ทะเลทราย Sonoran นะคะ ที่เม็กซิโกนะคะ It is one of the biggest ก็คือเป็นที่ที่หนึ่งที่ใหญ่ที่สุด and the hottest desert in North America นะคะ แล้วก็ร้อนที่สุด เป็นทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดและร้อนที่สุดในอเมริกาเหนือนะคะ We went in spring ที่เราจะไปในช่วงฤดูใบไม้ผลิ because the summer is too hot เพราะว่าถ้าเราไปในช่วง summer น่ะมันจะร้อนมากนะคะไปดูกันต่อเลยค่ะ We stay there for a week เราไปพักที่นั่น 1 สัปดาห์ก็คือ 7 วันนั่นแหละนะคะ When we arrived เมื่อพวกเราไปถึงนะ it was sunny and windy นะคะ มีแสงแดดมากแล้วก็มีลมนะคะ On our first day ในวันแรกของพวกเรา we visited the Alta Sand Dune นะคะ เราก็ไปเยี่ยมชมเนินทราย Alta นะคะ เนินทรายนะคะ Dune แปลว่าเนินทรายนะคะ Some of the dune are more than 100 meter นะคะ ก็บางอันนะคะ เนินทรายบางอันเนี่ยสูงมากกว่า 100 เมตรเลยนะคะ They were beautiful and we enjoy climbing on them นะคะ เนินทรายเหล่านี้นะคะสวยนะคะ แล้วก็พวกเราก็สนุกสนานในการปีนเนินทรายด้วยนั่นเองนะคะ It's very dry in Sonoran Desert นะคะ ในทะเลทรายแห่งนี้นะคะ ดูแห้งแล้งแห้งนะคะ There are lots of cactus นะคะ cactus ก็คือ cactus นั่นแหละก็คือมีต้นตะบองเพชรเยอะแยะมากมาย but there aren't usually many other plants แต่ว่าไม่มีพืชอื่นๆนะคะ We were lucky แต่ว่าพวกเราโชคดีมากเลย because on our second day ก็เพราะว่า ในวันที่2นะคะ It start to rain อยู่ๆก็มีฝนตกลงมานะคะ When it rain เมื่อมีฝนนะคะ the desert changes นะคะ ทะเลทรายก็เปลี่ยน because the flower can grow เมื่อฝนตกลงมานะคะ ทะเลทรายก็เปลี่ยนไปเพราะว่า ดอกไม้นะคะสามารถเจริญเติบโตนะคะ We went hiking on the last day เราก็ไปปีน ในวันสุดท้ายเดินทางไกลด้วยเท้าก็ได้นะคะคำว่า hiking นะคะในวันสุดท้าย and there were beautiful flower everywhere นี่คือวันสุดท้ายที่ไปเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะคะ ดอกไม้ขึ้นเต็มเลยเพราะว่ามันได้ฝนใช่ไหมคะฝนตกนะคะ beautiful flower everywhere ก็คือเห็นดอกไม้ที่สวยงามเนี่ย ทั่วทุกหนแห่งเลยนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นเรื่องราวที่โจเล่าให้เราฟังที่เขาไปเที่ยวทะเลทรายนั่นเองนะคะ เมื่ออ่านบทความแล้วนะคะครูฟ้าแปลให้ฟังแล้วด้วยนะคะ ให้นักเรียนนะคะมาทำการบ้านนะคะในหัวข้อ 18 ใหญ่นี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนด้านหลังตรงนี้นะคะในหนังสือเลยนะคะ ในหนังสือของนักเรียนเลยขีดด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ ตอบคำถามนะคะ เขาบอกว่า read again and say true or false นะคะ อ่านอีกครั้งนะคะ และให้นักเรียนนะคะทำการบ้านตรงนี้ใส่ true หรือว่า false ลงไปนะคะ อย่างข้อที่ 1 The Sonoran Desert is in Brazil ยกตัวอย่างข้อที่ 1 ว่า ทะเลทราย Sonoran นะอยู่ที่บราซิลใช่ไหมคะ ถ้าใช่ลูกก็ตอบว่า true ถ้าไม่ใช่ลูกก็ตอบ false นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ นักเรียน สวัสดีค่ะ